แชทมีม Roblox เพิ่งกลับมาจากห้องน้ำนิ้วเท้าเตะขาโต๊ะไม่โคตรเจ็บเลยแชท
ที่จริงแล้วงานนี้นะมันสบายสุดๆไปเลยนะเพราะเราก็แค่ต้องนั่งเฉยๆในห้องรักษาความปลอดภัยแล้วมีคำถามอะไรไหม
ก็ตอนที่เองกำลังพูดอยู่เฟรดดี้ไม่เกาไข่อะ
ไม่เป็นไปไม่ได้มันก็แค่หุ่นหน้าโง่ไม่มีไข่ด้วยซ้ำ
แต่ว่ากูเห็นเต็มสองตาเลยนะว่าเฟรดดี้ไม่เกาไข่อะ
มันไม่ได้เสียบปลั๊กด้วยซ้ำเองก็แค่หลอนไปเองแหละมานี่อย่าพาไปห้องรักษาความปลอดภัยนะ
กูเห็นว่ามันเกาไข่
แล้วแม่งเกาไข่โชว์ด้วยไงอะไรมันคันขนาดนั้นอะเฟรดดี้มึงมีไข่ด้วยเหรอ
เฮ้ยตังฟรีเฮ้ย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 ตังฟรีตังฟรีเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเงินผมเฮ้ย
อยากได้ตังคืนเหรอกระโดดลงน้ำมาเอาเองซิตังอยู่นี่นะจ๊ะ
ฮ่าท้าเองนะ อะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
แรกๆมันก็คู่รักแล้วแต่ทำไมมันดูเกย์แล้ววะเนี่ย
โอ้โหได้ตังฟรีไม่พอแถมยังได้หามคนส่งโรงพยาบาลอีกชีวิตนี้จะได้ตังกินกับข้าวกับเขาไหมน้อ
ได้ตังค์ไม่พอได้มีฮะได้กูขุดมาลึกเกินไปป่าวะแชทคลิปของคุณบาสนะฮะดีฮะดีครับผมชอบมากติดตามเลย ติดตามเลย
นี่คือบ้านของยายสาวเป็นผีปอบอาถรรพ์ซึ่งถ้าใครขับรถผ่านด้วยความเร็วจะทำให้เกิด
แล้วดันเล่นอยู่ในไอ้ Crazy Driving Thailand อะไอ้แมปที่มึงเอามอเตอร์ไซค์กันไปเล่นกันอะ ไม่ใช่แม่งมีรถแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยเหรอ อุ้ย
ป้าคิดตามหน่อยป้า
โอเคโอเคโอเค ไหนดูซิกะเพราหมูกรอบกะเพราล้อรถกะเพราเมียแมงกระบอง
เสียงอะไรวะ
อยู่ได้ไม่เกิน10 วิแล้วแม่งมีรถพุ่งมาตลอดนี่กูก็ไม่อยู่เหมือนกันนะแชท แล้วพี่ชายจะรีบไปไหนอ่ะ
โต
อ่ะมันลอยได้ไม่พอมันมองด้วย
แล้วรถวิ่งพุ่งชนใส่กูแล้วไม่หายไปไหนแล้วล่ะเอาไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่รถมันคือยานอวกาศดีๆนี่เองแม่ง
โอ้ยขับรถเร็วเยี่ยความตายซะบ้าง
เรียบร้อยกรรมตามสนองเลยกรรมติดจรวด
ฟิล์มบ้านหลังเนี้ยผมจัดมาให้คุณราคา10 ล้านติดแม่น้ำด้วยน่าจะเหมาะสมกับคุณนะคุณคิดว่าไงอะ
ผมคิดว่าสภาพบ้านก็โอเคใช้ได้ไม่เก่าไม่โทรมแถมติดแม่น้ำด้วยถือว่าผม
เนี่ย มึงอยู่ได้มาถึง10 วิชัดแม่งมีรถเข้ามาชนอีกแล้วอ่ะ ชื่อ map คือ Crazy Dark Thailand นะแชทก็เข้าไปเล่นได้เพราะว่าส่วนมากก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วมั้งส่วนคลิปมาจากคนนี้ฮะโป๊ะเชะที่เป็นเพลงอะอะไรวะติดตามเลยชอบใจชอบนะภัยพิบัติระดับรถแห่
ไอสัตว์กูได้10 วิ
ให้เราเลิก
ไอสัตว์ไม่ต้องลงไม่ต้องเลิกมากับกูไอสัตว์
เฮ้ยครับ
เข้าดิไอสัตว์เขาเป็นทั่วประเทศหมดละแต่เฮียไรและเชิญกู
พวกเรามาแน่
ไม่ต้องไอสัตว์เดี๋ยวกูนะเองกูชื่อคอนอายุเฮียไรปัญญาอ่อนพูดทำไมกูหรือสามวิส่วนผู้หญิงชื่อกาส
ละครสั้นในแชทมีเวลา10 วิมึงจะเล่าเรื่องที่อะไรล่ะมึงก็ตัดจบให้มันจบไปเลยไงเดี๋ยวกูตาย
น้องมีแฟนยังครับเนี่ยน้องมีแฟนยังครับเนี่ย
มีราคาพี่อยู่ข้างๆผมเนี่ยไงพี่น่ารักปะ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักจริงเหรอครับเนี่ย
จริงครับน้อง โอ้แย่จังเลยอ่ะแบบนี้พี่ก็เป็นคนโสดตลอดเลยดิน้อง โอ้
ชิบหายละ ต่อหน้าเลยนะแชท แย่นะคอยวิวให้เธอเรียกฉันว่าเป็นอัศวินรัตติกาล เชี่ยไม่เอาคนนี้ดิ เรียบร้อยแชทเรียบร้อย
ฉันว่าอัศวิน รัตติกา
แชทถ้ามึงไม่ get มุกเนี้ยมึงไม่ต้อง get แต่ถ้ามีคนสงสัยมึงพิมพ์ไว้เดี๋ยวผมให้เหล่าคนดูเหล่าแชททั้งหลายช่วยตอบแม่งทีนะฮะ นะกูขอไม่ยุ่งแล้วกัน
มวย รวย สวย ความสุข
ความสุขกาย
7 1ยังไม่ง่าย
ยังไม่ง่าย
ปี ดีห้องของยาย
ของยาย
แดด ตาม
สบาย
Oh my little baby boy,
นานๆที่จะเลื่อนเจอแอนิเมชันน่ารักน่ารักนะเนี่ย ส่วนมาก นั่นแหละฉันจะคิดมากไปต่อดีกว่าปะเรา
สวัสดีครับสวยๆชื่ออะไรครับจีบหน่อยได้ไหมครับ
จีบแล้วสวยๆหันมาเลยดีกว่าแบบ
โอ้ยเหี้ยชิบหายน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้
เฮ้ยเฮียเฮ้ย
ไปไหนอะมานี่
เธอเราท้องอ่ะ
เฮ้ยเราเลิกกันเถอะเธอ
เธอเป็นอะไรมากปะเธอไม่รับผิดชอบลูกเราในท้องอ่ะ
เป็นดิมึงเป็นตัวผู้
อ้าวเชี่ย เผลอๆฟังขั้นสุดท้ายอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเสียงหวานไม่หวานเลยมันอยู่ที่ว่ามันเป็นผู้หรือเปล่าคุณแกะสาขา2หรือ3วะอ้าวที่ติดตามผมอยู่เหรอ ขอบคุณครับ เออเว้ยโลกเราเนี่ยแม่งกลมชิบหายเลยไม่อะสังคมแม่งเหลี่ยม
แม่พลล่าคืนนี้ซัดไวอาก้าจะเป็นลูกเสือไปให้เพลล่าแม่เนตรนารีหมู่ห้าเดินทุกเคยคมแล้วใจสู้ซ่าจากเสือเป็นเหยื่อโดน
ช่วยด้วยผมโดนแต่งหญิงอ๋อโอ้โหก็นึกว่าเป็นผู้หญิงแม่งเลยแชทกูชอบธีมเพลงแชทกูไม่ได้ชอบเนื้อเพลงกูไม่ได้ชอบความหมายของเพลงแชทชอบแบบอะไรนะอะไรเขาเรียกอะไร EDM ชันนินแอนิเมชันนะแชทนะฮะติดตามกันได้นี่ติดตามด้วยติดตามผมได้นะแชท TikTok อ่ะใช้ชื่อเดียวกับช่องนี้เลย
There's no fate. Take control. Brain power.
พี่เหี้ย พี่ชายหลงมาจากยุคไหนเนี่ย มึงเป็น player จริงปะเนี่ยอันนี้ ไอที่มันใส่ว่านี่คือ NPC ใช่ไหมอันนี้คือ player ใช่ไหม มึงมาผิดยุคปะเนี่ยด็อกเตอร์พุทธไทย ไม่รู้กูติดตามแล้วกันชอบ ตายแชท ตาย กูเห็นคนนี้ตั้งนานแล้วติดตามด้วยเลยไม่ได้แล้วเอ๊ะของเขาเด่นจริงแต่ว่าพี่เสื้อเหลืองในคลิปก็เรียบร้อย RIP
ไม่ได้เก่งเลยกระจอก
คุณผู้ชมครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
อ้าวพี่นวง
เถียงทันหน่วงกันอีกแล้วนะครับ
เอามันลงมาเอามันลงมา
You ain't nothing but a bro.
ไม่รู้จะทำอะไรกับที่ดินเปล่าคนไทยโดยเฉลี่ย เดี๋ยวนั้นมันต้นกล้วยปะ นี่คือมันจะทำฮาเลมผีตานีหรือไง ฮาเลมผีตานีใช่ปะ มันจะทำฮาเลมผีตานีเหรออ๋อจะบอกว่าหลีกเลี่ยงภาษีที่ดินก็ได้มันก็ได้แล้วแต่กูว่าเป็นฮาเลมผีตานีกูว่าฮากว่า
ดูนี่ดิกูมีแฟนแล้วว่ะ
ถ้าอะไรมึงหลอนป่ะเนี่ย
ข้างๆกูนี่ไง
นั่นมันแฟนหรือสแตนวะน่ะ
ไม่เห็นมีเลย
อ้าวพูดงี้ได้ไงที่รักไปต่อย
14 กุมภาพันธ์มีวันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบสีทองยังไม่รู้จะเอาใครแต่คนเดียว
ไอ้จุดเมียมา มึงจะไปดูทำไมปลาโลมา ปลาโลมาพ่อมึงสิเมียมึงมา เมียมา ทำลายหลักฐาน
กูทำอะไร เตะลงน้ำหายไปเลยไม่ได้ดิมันก็ต้องงมหาศพปะวะ
ให้กูด้วย
ไม่ต้อง กูโดดเอง
ขอบคุณครับ
เออดีไม่เปลืองเลยไม่ต้องกูโดดเองเออจริงอันนี้ชอบอันนี้ชอบ ติดตามได้นะฮะ ชื่ออะไรวะโอ้ยอ่านยากไม่ตกภาษาอังกฤษเลยอ่านไม่เคยออกชื่อเขาตั้งชื่ออะไรกูก็ไม่เคยอ่านออกสักคนอ่ะจริง
ฉันจะไปซื้อชานมไข่มุกอะมีใครไปไหม ไม่ไป ฉันเลี้ยง ไป
จะลงเขาชอบเลยนะ เดี๋ยวนะ
ฉันจะไปซื้อชาน
เอ๊ะ แล้วกูว่ากูไม่ดูอีกรอบกูมาดูเดี๋ยวแม่งน่าจะเป็นเด็กที่รวยที่เขาอยากจะเลี้ยงชานมไข่มุกเพื่อนเออ
ถ้าเกม Roblox มีโปรนะพี่จะกินอาหารหมาเลยน้องดูปากพี่พี่โอเลิฟจะกินอาหารหมาเลยมันไม่มีครับเกมดีขนาดนี้มันจะมีโปรได้ไง เออมันจะมีโปรได้ไงน้อง
เรียบร้อยครับพี่ชายเด็กอาหารหมาแน่นอนพูดจะไม่ทันจบโปรก็บินมาหาถึงที่เลยสงสัยได้กินแล้วล่ะเพชรเดกีเป็นไปได้อยู่โอเลิฟนะฮะติดตามกันได้